เอาฮันนี่ เอาหยัง เอา
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมร้านบอม Racing Box นะครับวันนี้มาส่งการติดตั้งกล่องดันราง TNT Common Rail ใน อีซูซุ 360 นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับมีปุ่มบวกกับปุ่มลบ แค่ปรับเพิ่มไป เนี่ย มันมีให้ทั้งหมด12 สเต็ปนะครับรถเราถ้ายังเดิมๆอยู่สัก 6-7 ก็พอแล้วนะครับ อ่ะพี่เอาเบอร์6ให้ก่อนลองดู ไป รอบตึงไหม นี่แค่6นะคราวนี้เวลาที่เราจะปรับนะครับแบบอารมณ์เหมือนถ้าเราวิ่งเปล่าเราก็อาจจะลดลงมา แต่ถ้าเราโหลดของหนักเราก็อาจจะเป็น6เป็น7ตามหน้างานเราลองปรับดูแล้วก็ขับไปกดไปได้เลย อันนี้รถเดิมเบอร์0นี่ ต่างไหม <laughs> เห็นไหมเนี่ยอันนี้แค่กล่องรถเรามีคันเร่งยัง
เคยมีครับแต่ว่าถอดออกไปแล้ว
อ๋อโอเค นึกว่ามีคันเร่งถ้ามีคันเร่งเดี๋ยวจะ reset กล่องใหม่โอเค อันนี้พี่ปรับไว้สักเบอร์4เบอร์5ก่อนแล้วกันนะครับลองใช้ดู ถ้าสมมุติระดับรู้สึกว่ามันตึงไปอะไรแบบนี้เราก็กดลบลงมานะครับตัวเนี้ยเราไปได้เรื่อยๆนะ แต่ถ้าสมมุติมันเริ่มรู้สึกว่าเครื่องเคกเราก็ลดลงมานะครับเพราะว่ามันอาจจะเยอะไปต้องอุดท้ายรางก่อนนะโอเคอันนี้เอาพี่เบอร์5แล้วกันนะครับนี่ส่งงานนะครับ360ครับผมกล่องดันราง TNT เขามาเร็วครับ